สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ที่หยุดรถไฟบางระมาดนะซึ่งก็เป็นที่หยุดรถไฟเล็กๆอยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้ช่วงสถานีธนบุรีถึงสถานีชุมทางตลิ่งชัน สำหรับที่หยุดรถบางระมาดนะครับก็ตั้งอยู่ที่แขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพจะอยู่ระหว่างที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์นะครับกับสถานีชุมทางตลิ่งชัน ด้านหน้านะครับก็อาจจะเป็นคลองชักพระนะแล้วก็เข้าสู่สถานีธนบุรี ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านนี้ก็จะไปสถานีชุมทางตลิ่งชันแล้วก็ลงใต้ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับที่สถานโทษนะครับผมที่หยุดรถบางระมาดนะก็มีบรรยากาศที่เป็นแบบชานเมืองกรุงเทพนะครับ นี่นะก็เป็นศาลารอรถเล็กๆเราก็ถ่ายกันในช่วงเย็นนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศพร้อมกับรถไฟสัก สองสาม ขบวนนะ สำหรับรถไฟที่จอดที่หยุดรถบางระมาดนะครับก็จะมีรถธรรมดารถชานเมืองที่มีต้นทางจากสถานีธนบุรีไปปลายทางต่างๆหลังสวนนะครับน้ำตกประจวบราชบุรีแล้วก็จะรับส่งผู้โดยสารที่หยุดรถแห่งนี้ด้วย ส่วนนี้ก็เป็นป้ายของที่หยุดรถนะ สำหรับที่หยุดรถบางระมาดแห่งนี้นะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรานั่งรถไฟจากธนบุรีมานะครับมาลงที่นี่ก็สามารถเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันได้แต่ก็จะอยู่ใกล้กันนะครับทางด้านนี้นะครับก็จะมีถนนเล็กๆทะลุออกไปด้านหลังแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับเดินไปไม่ไกลก็อาจจะเป็นตลาดน้ำตลิ่งชันตลาดน้ำนะครับก็จะอยู่บริเวณสะพานรถไฟนะครับข้ามคลองชักพระ นะก็แนะนำกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน ตอนนี้ก็จะมีขบวน feeder ที่หนึ่งหนึ่งสองเก้า ธนบุรีนครปฐมวิ่งผ่านนะขบวนนี้จะไม่จอด สำหรับขบวนนี้นะครับจะจอดอีกทีก็สถานีชุมทางตลิ่งชันเลย ตอนนี้นะครับก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปด น้ำตกธนบุรีนะครับเข้ามาจอดที่รถบางระมาด แต่ก็ตามที่บอกนะครับว่าขบวนรถที่มีต้นทางปลายทางที่ธนบุรีเนี่ยก็จะ จอดที่อยู่รถแห่งนี้ ยกเว้นขบวน feeder นะจะไม่จอด วันนี้ขบวนสองห้าแปดก็ได้รถจักรอัลสตอมทำขบวนนะครับ เครื่องแคท สี่สองสองเจ็ด นะครับขบวนรถก็ออกที่รถบางระมาดนะครับข้ามคลองชักพระ สำหรับป้ายต่อไปนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์แล้วก็สถานีธนบุรี นี่นะครับก็มีบรรยากาศที่สวยงามนะฮะบริเวณแถวนี้ แต่มาชมรถขาเข้าธนบุรีกันอีกหนึ่งขบวนนะครับรถธรรมดาที่สองห้าสี่ หลังสวนธนบุรี อาจจะเข้าจอดที่หยุดรถบางระมาดนะ รถก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับถนนฉิมพลีซึ่งอยู่ด้านหน้า อัลสตอม สี่หนึ่งสามสี่ เครื่อง เอ็ม ที ยู ทำขบวนมา เนี่ยบรรยากาศเงียบนะครับไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าคนที่ลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านแถวนี้นะ ไปแล้วนะครับป้ายต่อไปที่รถจรัญสนิทวงศ์แล้วก็สถานีธนบุรี จากบริเวณที่หยุดรถนะครับเราก็พาเพื่อนๆนะครับเดินมาชมบรรยากาศบริเวณคลองชักพระนะคลองชักพระนะครับก็เป็นคลองที่อยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับกรุงเทพ ก็จะมีสะพานรถไฟแล้วก็สะพานรถยนต์เนี่ยอยู่คู่กันนะตอนนี้ ผมเดินอยู่บนสะพานรถยนต์ ก็มีบรรยากาศโดยรอบนะครับที่ดูชิลดีนะเป็น ต้นมงต้นไม้ที่อยู่ข้างทาง สำหรับด้านข้างของเรานะครับก็คือตลาดน้ำตลิ่งชันนะรู้สึกว่าเขาจะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศในยามเย็นที่ บริเวณที่หยุดรถไฟบางระมาดนะครับแล้วก็คลองชักพระ ตรงเข้าไปนะครับก็จะเป็นเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ นี่นะครับก็ ดูชิลดีนะ <laughs> ต้นไม้เยอะมาก ไว้เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับถ้าผมมีเวลานะเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายคลิปนะครับรถไฟที่บริเวณสะพานแห่งนี้ ก็สังเกตนะครับว่าเป็นมุมที่สวยงาม พามาเดินชมบรรยากาศนะครับ สำหรับทางฝั่งขวาก็เป็นแนวต้นสนนะตลอดแนว นี่นะครับยามเย็นกับบรรยากาศชิลๆ นี่นะครับก็เป็นสะพานรถไฟเล็กๆนะแต่ว่า บรรยากาศเนี่ยก็ดูสวยงาม สำหรับเส้นทางรถไฟนี้นะถ้าเราตรงไปด้านหน้าก็จะไปที่รถจรัญสนิทวงศ์แล้วก็สถานีธนบุรี นี่นะครับบรรยากาศนะคลองชักพระนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นตลาดน้ำตลิ่งชัน นี่นะครับฝั่งธนนี้ผมว่าเป็นอะไรที่มันดูชิลดีนะบรรยากาศ มาชมกันขบวนสุดท้ายนะครับรถชานเมืองที่สามห้าหนึ่งธนบุรีราชบุรีนะครับ ลงสะพานคลองชักพระมาแล้ว ก็จะเข้าจอดที่รถบางระมาด รถจากอันสตอมเช่นเคยนะ เครื่องพิวสติ๊ก สี่สี่หนึ่งหก บรรยากาศก็สวยงามนะครับในยามเย็น สถานีต่อไปนะครับก็ชุมทางตลิ่งชัน สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็มาชมบรรยากาศนะครับมาเก็บบรรยากาศนะที่หยุดรถบางระมาดนะครับ นะเป็นที่หยุดรถเล็กๆในเส้นทางสายใต้นะครับ ในช่วง ตลิ่งชันธนบุรีนะนี่นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับก็หวังว่าคงจะได้ชมบรรยากาศคลาสสิกนะถูกใจกันอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ